วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ความงามนะคะสถาน
เมื่อมีใจมุ่งมั่นบำเพ็ญธรรม
วัตถุสถานนะคะซึ่งอยู่ไกลบ้านเนาะ อยู่โคราชมา
อาจพบเจอหมู่มาร
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคะบ่เคยมาจักเที่ย
ท้าทายขัดขวาง
อยู่แถวๆบ้านนะคะ
ทุกที่ท้าโถมดังประตูของหลักชัยแห่งจิตพุทธะ
ปราสาทเขาพนมวันนะคะ อยู่ไกลบ้านพิกัด แถวๆอ่ะพอมาถึงวัดสมานมิตรเนาะ
เราต้องสร้างบารมีไว้
พอถึงมามาวัดสมานมิตรก็
เสริมกำลังกายและใจ
พอถึงสี่แยกนะคะสี่แยกที่ว่าเขาจะเป็นสี่แยกหลักนะ
บารมีสิบดังสายลมใต้ตีที่โอบอุ้มหนุนนำสู่นิพพาน
แยกหลักที่ที่ถนนใหญ่นะคะ เลี้ยวขวามาแล้วก็มาเจอสี่แยกก็เลี้ยวขวาทีหนึ่งแล้วก็ตรงมาเข้านิดหนึ่งนะคะ
หากมารไม่มี บารมีไม่เกิดเมื่อเผชิญมุ่งมั่นทั่วทั้งพ้อง
เพื่อนๆก็จะมา ถึงแล้วเด้อ
ใจของเราอย่าหวั่นไหว
ชมความงามของปราสาทจักหน้อยหนึ่ง
ย่อท้อ น้อมบารมีช่วยหนุนกำลังใจ
ใกล้บ้านก็บ่เคยมาจ้ะค่ะ
มุ่งมั่นในธรรมสู่หนทางพ้นทุกข์
เคยมาจักเที่ยเลยทุกคน
นิพพานคือ
เดี๋ยวขอขอขอ
สุขแท้นิรันดร์
ชมความงามเลยค่ะ บรรยากาศ
ทานคือการให้ใจบริสุทธิ์
เป็นรอบนอก
แบ่งปันสิ่งของช่วยเหลือ โดยไม่คาดหวังผลตอบแทน
รอบนอกนะคะ รอบนอก
รักษาศีลเว้นวากกรรม
เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเลย
กระทำตนดีงดเว้นสิ่งชั่ว ธรรมะคือละกิเลสกามตัณหาออกจากโลกีมุ่งสู่วิมุตติปัญญาเกิดรู้เท่าทันกิเลสดับทุกข์ได้ด้วยปัญญา
เดินทางไปไสมาต้อง
มารไม่มี
ถึงสถานนะคะ
บารมีย่อมไม่เกิด
ของวัตถุ
เมื่อเผชิญมุ่งมั่นทั่วทั้งพ้อง
สวยงามนะคะสถานโบราณสถาน
ใจของเราอย่า
ซึ่งว่าเราไปไสคนบ่ถูกกล้าตกเด้
หวั่นไหว ย่อท้อ
อยู่ใกล้บ้าน
น้อมบารมีช่วยหนุนกำลังใจ
อยู่ใกล้บ้านก็
มุ่งมั่นในธรรมสู่หนทางพ้นทุกข์นิพพานคือ
เพิ่งเคยมา สวย
สุขแท้นิรันดร์ วิริยะเพียรพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคขันติอดทนต่อทุกโศกวางเฉยต่อสิ่ง
เจ็บนะคะ
ยึดมั่น
เจ็บนะคะ
สัจจะ ใจหนักแน่นมันคงไม่แปรผัน
เป็นแบบนี้
อธิษฐานตั้งจิตมุ่งตรงเร่งปฏิบัติทำให้สำเร็จผล ดังใจปรารถนาเมตตากรุณาแผ่ไปทั่วลาอุเบกขาวางเฉยมุ่งสู่วิมุตติ หากมารไม่มี
พุทธรูปเก่าแก่นะคะ
บารมีย่อมไม่เกิด
ปราสาท
เมื่อเผชิญมุ่งมั่นทั่วทั้งพ้อง
เก่าแก่
ใจของเราอย่าหวั่นไหวย่อท้อ น้อมบารมีช่วยหนุนกำลังใจมุ่งมั่นในธรรมสู่หนทางพ้นทุกข์นิพพานคือ สุขแท้นิรันดร์
สวยค่ะ ไปรอบๆปราสาทจักหน่อย เดินรอบๆนะคะ เดินรอบเนาะ มันก็มาไหว้ เราก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกเนาะ นะคะ เนี่ยปราสาทเขาพนมวัน เล็กๆนะคะแต่ว่าเป็น เป็นประติมากรรมนะคะการสร้างโดยที่ว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนบ่มี โอ้อิฐเรียกอะไรนะ ไม่มีปูนมีอะไรฉาบเนาะแต่เพิ่นก็สร้างได้เนาะก็งาม เขาพนมวันนะคะ โบราณสถานก็เลย หาเบิ่งได้ยากเลยค่ะอนุรักษ์ไว้ดีๆเด้อลูกหลาน บ่เคยมาก็มาซะเด้อ